สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะ แล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้ค่ะ หายไปนานค่ะกับพี่กัลนะคะ กับการไลฟ์ให้ความรู้ช่วงเที่ยงครึ่งค่ะ ให้ความรู้แล้วก็มาตอบคำถามคุณแม่นะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ การดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอด และก็หลังคลอดค่ะ ใครเข้าอยู่นะคะ เข้ามาฟังได้เลยค่ะ ส่วนใครเข้ามาทีหลังก็ทักทายพี่กัลได้เลยค่ะ เผื่อมาไม่ทันนะคะ ช่วงเที่ยงครึ่งค่ะ เจอกับพี่กัลค่ะ กับไลฟ์ดีๆนะคะ ที่ตั้งใจให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามกับคุณแม่นะคะ เข้ามาแล้วค่ะทักทายพี่กัลนิดนึงนะคะ เช็คภาพเสียงนิดนึงค่ะ มาแบบไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้านานนะคะ <laughs> พอดี ว่างกินข้าวเสร็จเร็วนะคะ ก็ไลฟ์สักหน่อยนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานมากเลยคิดถึงทุกคนมากค่ะ ไม่ค่อยได้เข้ามาคุยทักทายเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีๆค่ะ ก็ได้มาเจอกันค่ะ แล้วก็เผอิญว่าเห็นว่าอากาศ ช่วงนี้คือร้อนมากๆ ร้อนแบบ ร้อนสุดๆ ก็เลยคิดว่าเด็กๆลูกน้อยของเรานะคะ วัยแบบเด็กเล็กนะคะ ประมาณ5และเกิดถึง5ปีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีปัญหานะคะ ในเรื่องโรคหรือว่าอาการที่ผิดปกติที่พบได้ในหน้าร้อน ใครเป็นอะไรกันแล้วบ้าง ก็คอมเมนต์บอกกันค่ะว่าลูกเกิดปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับอาการร้อนในช่วงนี้ค่ะ อากาศร้อนไม่ใช่อาการร้อน อาการร้อนในช่วงนี้ใครมีปัญหาอะไรบ้างก็ คอมเมนต์บอกพี่กัลนิดนึงค่ะ กล่าวทักทายได้เลยนะคะ ขออนุญาตเช็คนิดนึงว่า มาหรือยังนะคะ ก็ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วก็ไม่ได้เจอแม่ๆนานมากๆนะคะ ก็ จะได้มาเจอกันก็เนี่ยไลฟ์เวลาไลฟ์แบบเที่ยงครึ่งหรือไม่ก็ไลฟ์วันอาทิตย์ที่บ้านนะคะ ขอดูนิดนึงค่ะ เดี๋ยวรอสมาชิกสักครู่นะคะ เราก็จะเริ่ม ความรู้กันนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีคุณแม่สมหญิงคิดถึง ใช่ อ๋อ น้องเป็นผดผื่นแดง ใช่ อันนี้ก็อยู่ในปัญหาที่พี่กัล list มาค่ะ คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอแม่ๆทั้งทางไลฟ์ด้วย แล้วก็พอดีช่วงนี้ไม่มีอีเวนต์ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีอีเวนต์วันที่ 15 ถึง 18 พฤษภานะคะ เป็นอีเวนต์งาน BBB ค่ะ เผื่อว่าใครว่างก็ไปเจอกับพี่กัลนะคะ ในงาน BBB เมืองทองธานีนะคะ ที่ Impact นะคะ Challenger 1 นะคะ งานนะคะ จะมีสินค้าแม่และเด็กนะคะ เยอะมากเลย คือพี่อะไปงานแล้วพี่ก็ชอบมาก เพราะว่าพี่ก็จะไปอัปเดตสินค้าต่างๆ เพราะว่ามีทั้งผู้ผลิต ผู้นำเข้า เจ้าของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเปิดบูธเต็มเลย แล้วก็มีบูธการศึกษาด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบบูธอาหารเด็ก บูธนิทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเยอะมาก บูธสถาบันแบบว่ายน้ำ สถาบันภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ คือพี่กัลก็ชอบไป เพราะเขาอัปเดตนะคะ สินค้าแล้วก็บริการต่างๆเกี่ยวกับแม่และเด็ก เพราะเราเป็นคนแม่และเด็กนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ การไปงานก็ได้ไปเจอกับแม่ๆนะคะ ก็ใคร สะดวกว่างก็ไปเจอกับพี่กันได้นะคะในงาน BBB นะคะครั้งที่ 59 วันที่ 15-18 พฤษภานี้นะคะที่ Impact นะคะอ๋อใครท้องอยู่ไม่ต้องกังวลนะเขามีรถเข็นให้มีเก้าอี้นั่งพักให้ใครให้นมก็มีห้องให้นมด้วยนะคะก็ไปกันได้เลยลงทะเบียนหน้างานนะคะก็จะมีแบบของที่ระลึกให้ด้วยนะคะคือของตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะของที่แต่ละแบรนด์มาแจกค่ะก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะก็ไปลงทะเบียนรับของแล้วก็เข้าไปในงานได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะมาโรคที่มากับหน้าร้อนแน่นอนเลยเรื่องผดนะคะอันนี้คุณแม่คอมเมนต์บอกมาแล้วส่วนใครมีปัญหาก็พิมพ์ถามไว้ได้เลยนะคะ ขอเริ่มที่ โรคนะคะ heat stroke ไม่ใช่ว่าเด็กเป็นไม่ได้นะทุกคน heat stroke หรือว่าโรคลมแดดนะคะ เด็กเป็นได้และมีโอกาสเป็นเยอะกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำนะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่าร่างกายในของเด็กเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบเนี่ยมากกว่าผู้ใหญ่และเด็กยังสื่อสารไม่ได้ยังไม่รู้ว่านี่อาการผิดปกติหรือเปล่าหรือว่าเด็กเนี่ยบางคนก็ไม่รู้ว่ามันต้องกินน้ำคือเขาไม่รู้ที่จะดูแลตัวเองหรือว่าป้องกันอันนี้เลยเป็นอะไรที่กังวล ถ้าย้อนไปดูข่าวปีก่อนจะมีเด็กที่เล่นสงกรานต์แล้วเป็น heat stroke แล้วเสียชีวิตนะคะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือ มันก่อนมันขึ้นแชร์มาหน้าฟีดพี่กันเมื่อปีก่อนนะคะข่าวนี้นะคะก็นึกได้พอดีเลยนะคะเนี่ยค่ะ คือต้องบอกว่ามันเกิดจากโรค heat stroke นะคะหรือบางครั้งอาจจะไม่ถึง heat stroke อาจจะแค่ร่างกายขาดน้ำนะคะเกิดจากการที่อุณหภูมิ ร้อนมากร่างกายก็เลยสูญเสียน้ำแล้วก็เกลือแร่มากนั่นเองค่ะทีนี้ เราจะสังเกตลูกเราได้ยังไงว่าลูกเรามีภาวะนี้บางคนแบบ ลืมนึกเพราะว่าเด็กเขาสื่อสารไม่ได้เราจำเป็นต้องสังเกตนะคะลูกไม่ค่อยปัสสาวะปัสสาวะน้อยลงนะคะ ทั้งวันเลยไม่ปัสสาวะนะคะ แสดงว่าร่างกายขาดน้ำแล้วปากแห้งนะคะ เริ่มง่วงซึมไม่เล่นไม่กินนะคะอ่ะอันนี้คือเราร่างกายเนี่ยอาการเนี่ยพวกนี้เราสังเกตได้ถ้าเกิดรุนแรงเลยเด็กจะชักแล้วก็หมดสติค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราเลี้ยงลูกในช่วงฤดูร้อนหน้าร้อนของเราเนี่ยนะคะเราต้องคอยให้ลูกจิบน้ำนะคะระหว่างวันบ่อยๆนะคะ เล่นๆอยู่ให้มาจิบน้ำทีนึงให้เป็นนิสัยนะคะเพื่อให้ร่างกายได้รับน้ำนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการพาลูกไปเล่นในที่ที่ แดดร้อนมากๆนะคะก็คือต้องมีพักบ้างเข้าร่มบ้างนะคะเด็กเขาอาจจะห่วงเล่นจนลืมนึกไปว่ามันอันตรายพ่อแม่อย่างเราค่ะก็ต้อง คอยดูแลเลยนะคะสำหรับเรื่องของ heat stroke ให้เด็กนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาไปเล่นเนี่ยเราใส่อุปกรณ์กันแดดด้วยนะคะยังไม่พอนะพวก อุปกรณ์กันแดดแล้วก็อุปกรณ์แบบช่วยสมมติว่าเราไปนั่งริมทะเลอย่างเงี้ยค่ะก็พวกพัดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มีเยอะมากก็พกพาไปนะคะพัดลมนะคะทิชชู่เปียกไปเช็ดไปซับให้มันหายร้อนคลายร้อนนะคะ อันนี้คือต้องพกพาไปด้วยนะคะไปเล่นทะเลไม่ได้ห้ามว่าไม่ได้ให้พาลูกออกไปนอกบ้าน ยังไงการพาลูกเล่นนอกบ้านก็ยังจำเป็นเนาะทีนี้เราก็ต้องป้องกันด้วยแล้วก็อาจจะเลือกช่วงเวลาที่ออกไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนี้แดดน่าจะลงประมาณ 4-5 โมงเนาะ 5 โมงที่รู้สึกว่ามันเริ่มโล่งนะคะ ก็อาจจะไปช่วงบ่าย 3ประมาณ 4 โมงอะไรเงี้ยนั่งริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจะไปนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันอันตรายอย่าลืมว่าลูกสื่อสารไม่ได้นะคะ ต่อไปปัญหาผดร้อนค่ะผดร้อนใครเป็นบ้างสวัสดีแม่แพรวาค่ะ คุณแม่สมหญิงพี่ก็ คือพอพี่ไม่ค่อยได้ไลฟ์ตอนเที่ยงครึ่งจะไม่ค่อยเจอคุณแม่สมหญิงเนาะ คิดถึงจริงๆอะค่ะ มาค่ะ ต่อค่ะ คุณแม่ต่อไปปัญหาผด หน้าร้อนที่เราจะเจออย่างคือเรื่องผดร้อนค่ะบางคนเป็นเยอะมากเป็นเยอะจนแบบน่ากลัวน่ากังวลนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าเกิดจากอะไรนะคะสำหรับผดร้อนในเด็กเกิดจากต่อมเหงื่ออุดตันนะคะจากการที่ อากาศมันร้อนร่างกายต้องการขับเหงื่อทำให้เกิดการอักเสบของผิวหนังจนเกิดเป็นผดร้อนได้นั่นเองค่ะ เราจะสังเกตว่าผดร้อนค่ะจะขึ้นบริเวณไหนถ้าเด็กนอนเยอะๆเนี่ยมันจะขึ้นที่หลัง นะคะแต่ถ้าเด็กไม่ได้นอนนะคะก็จะเป็นแบบผื่นแดงคันที่คอรักแร้ข้อพับนะคะโดยลักษณะจะเป็นตุ่มใสๆหรือแดงเล็กๆๆๆนะคะ ถ้าลูกบางคนเนี่ยสังเกตได้เลยนะคะ ข้อพับเข่า ขาหนีบ รักแร้อย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นตุ่มๆๆๆขึ้นนะคะใบหน้าก็มีนะคะใบหน้าตรงศีรษะตรงนี้ค่ะไหล่ผมอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นผดร้อนคอโดยเฉพาะเด็กที่อ้วนๆเนาะถ้าคอพับๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นผดร้อนตรงนี้ได้นะคะ บางยังไม่พอนะไอ้ผดร้อนยังไม่พอลูกพี่กันตอนนี้ พวกผื่นผิวหนังอักเสบกำเริบนะคะเพราะว่าเขาร้อนมากอยู่บ้านพี่กันกลางวันพี่ไม่ได้เปิดแอร์ จริงๆแล้วเปิดได้แต่เขาไม่ค่อยเปิดเขาจะอยู่กลางบ้านไม่ได้ติดแอร์นะคะก็อยากให้อยู่กับธรรมชาติ <laughs> ก็จะเป็นผื่นข้อพับแขนอย่างเงี้ยค่ะขึ้นมาช่วงนี้ต้องคอยดูแลนะคะแล้วก็ คือต้องพยายามบอกลูกว่าอย่าอยู่ในที่ร้อนบางทีอ่ะเขาไปทำนู่นทำนี่ไม่ยอมอยู่ตรงพัดลมเขาก็จะเกิดไม่เปิดพัดลมนะคะเหงื่อเยอะเขาก็จะเกิดเป็นผิวหนังอักเสบบริเวณข้อพับเหมือนกันนอกจากผดร้อนแล้วนะคะลูกพี่กันก็เป็นเรื่องผื่นผิวหนังอักเสบนะคะทีนี้เราก็ต้องดูแลนะคะช่วงนี้ก็ต้องบางทีเด็กอ่ะด้วยความเป็นเด็กเขาก็จะห่วงเล่นเขาไม่ได้สนใจว่ามันร้อนจนทำให้เกิดผดร้อนนะคะเราก็ต้องดูแลเขาหรือในเด็กเล็กที่เราแบบเลี้ยงอยู่เนี่ยเราก็ควรพาให้อยู่ในอากาศที่ถ่ายเทสะดวกมีพัดลมเปิดมีแอร์จะเปิดแอร์ก็ได้ถ้าแบบลูกใครเป็นมากๆเนี่ยก็ต้องแนะนำเปิดแอร์ช่วยนะคะใส่เสื้อผ้าบางๆช่วยระบายอากาศนะอาบน้ำบ่อยๆค่ะ อาบน้ำบ่อยได้นะในเด็กนะคะไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยอาบน้ำบ่อยจะเป็นอะไรไหมนะคะอาบน้ำได้เลยนะคะ อีกโรคหนึ่งที่ต้องระวัง อุจจาระร่วงหน้าร้อนอาหารเสียและบูดง่ายนะคะต้องระมัดระวังนมที่ชงทิ้งไว้เมื่อก่อนเคยกินได้แต่ตอนนี้อย่าลืมว่าอุณหภูมิภายนอกอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมมันสูงขึ้นนมที่เราเคยตั้งไว้เราเอามาให้ลูกกินมันอาจจะกินได้แต่ตอนนี้ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าอากาศร้อนนมอาจจะเสียจะบูดอาหารขนม อาจจะเสียจะบูดแล้วเด็กที่ไม่รู้เรื่องเขาจะสื่อสารไม่ได้ดังนั้นเขาอาจจะกินแล้วเขาก็ไม่ได้บอกเรากลายเป็นว่าลูกเป็นท้องเสียอุจจาระร่วงนะคะต้องระมัดระวังต้องให้กินอาหารสดใหม่นมก็แนะนำว่าชงใหม่เลยอย่าไม่ต้องเสียดายเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดปัญหามากกว่าที่เราจะไปชงใหม่นะคะแล้วก็นมแม่เหมือนกันอย่ามั่นใจว่านมแม่จะไม่เสียนะคะเพราะอากาศมันร้อนมากถ้าวางไว้อุณหภูมิห้องเนี่ยเอาไม่แนะนำเลย กินเหลือไปแช่ตู้เย็นได้ไม่เกิน2ชั่วโมงนมแม่เอากลับมากินต่อถ้าไม่กินคือทิ้งนะคะห้ามเสียดายเพราะถ้าลูกท้องเสียจะเสียมากกว่า เงินนะคะก็คือเสียสุขภาพด้วย อาการเด็กถ่ายท้องคือยังไงคือถ่ายมากกว่า7ครั้งต่อวันหรือบางคนถ่ายเป็นน้ำเนี่ยนับ1ครั้งก็เป็นท้องเสียแล้วนะคะ ปวดท้องมีไข้ร่วมด้วยได้บางคนมีอาเจียนเรื่องของอาหารเป็นพิษนะคะ สำหรับโรคต่อไปหรืออาการต่อไปนะคะ การ ที่จะเจอบ่อยๆในช่วงนี้นอกจากหน้าร้อนแล้วพี่ต้องบอกว่ามันมีเรื่องของ การปิดเทอมนี้นะคะเด็กก็จะอยู่บ้านสิ่งที่จะเจอบ่อยเมื่อเช้าสสส.นะคะลงข่าวในเรื่องของจมน้ำ อันนี้เดี๋ยวพี่เกจะบอกนะคะอันตรายที่อาจจะเจอนะคะเรื่องของ การจมน้ำค่ะจากช่วงนี้ที่เป็นช่วงปิดเทอมนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ต้องระมัดระวังนะคะอันต้องบอกว่าเขาบอกว่าในเด็กไทยจะพบว่าช่วงเดือนมีนาถึงพฤษภาคมเป็นช่วงที่มีเด็กเสียชีวิตจากการจมน้ำเนี่ยสูงที่สุดนะคะดังนั้นต้องระมัดระวังเพราะเด็กพอเขาเห็นน้ำเขาก็อยากเล่นนึกออกไหม การจมน้ำการจมน้ำในบ่อในสระยังไม่พอนะคะจมน้ำในอ่างในบ้านน่ะ ก็ด้วยก็ต้องระมัดระวังตัวพี่กันเองอ่ะอันนี้เป็นความทรงจำคร่าวๆแล้วก็พ่อแม่เคยเล่าให้ฟังว่าพี่กันอ่ะคือไป ตักน้ำในโอ่งในตุ่มนะคะแล้วหัวทิ่มขาชี้คือถ้าพ่อไม่มาเจอก็ตายไปแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือต้องระวังพอดีน้ำในตุ่มมันอาจจะน้อยแล้วเด็กเขาต้องล้วงลึกอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ คว่ำหน้าลงไปในตุ่มในโอ่งได้ซึ่งพี่ก็ว่าเหมือนเร็วๆนี้พี่ก็เหมือนได้ยินข่าวนะคะเรื่องของ ไม่ใช่เร็วๆนี้คือได้ยินข่าวมาตลอดนะคะเรื่องถึงเด็ก ไปตักน้ำในตุ่มในถังแล้วจมน้ำตายนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของการจมน้ำซึ่งวิธีการก็คือแน่นอนเราต้องสำรวจแหล่งน้ำบริเวณบ้านว่ามีความเสี่ยงหรือเปล่าเราต้องป้องกันนะคะ 2ก็คือต้องบอกลูกถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะเพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าสมมุติว่าบ่อน้ำสระว่ายน้ำเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาตกลงไปได้เขาต้องไม่ไปเดินใกล้ๆนะไม่ไปเล่นโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่นะอะไรแบบนี้นะคะต้องสอนให้เขารู้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดลูกตกน้ำเมื่อเราไปเจอเราต้องตั้งสติก่อนเลยนะคะแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ โยนสิ่งของไปให้ลูก คว้าถ้าลูกคว้าได้นะแบบ ถ้ามีหรืออะไรให้เร็วเลยพร้อมตะโกนกับความช่วยเหลือนะคะแล้วก็โทรตาม รถโรงพยาบาลหรือว่า มูลนิธิให้มาช่วยนะคะก่อนที่เราจะลงไปเพราะถ้าเราอาจลงไปเนี่ยเราช่วยลูกไม่ได้นี่มันก็จะแย่ตะโกนหาความช่วยเหลืออีกคนอาจจะโทรอีกคนอาจจะลงไปช่วยลูกได้ถ้าคิดว่าเราสามารถช่วยเหลือลูกได้นะคะอันนี้ต้องเอา ตั้งสติแล้วพยายามทบทวนอยู่บ่อยๆว่าถ้าลูกจมน้ำจะทำอะไร1 2 3นะคะ พออุ้มลูกขึ้นมาได้นะคะไม่ได้อย่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้อุ้มผ้าแล้วก็กระแทกกระแทกอย่างนี้แล้วนะแล้วก็วางน้องในพื้นที่ราบสะอาดแห้ง จะสังเกตดูว่าไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่มีกระแสไฟนะคะ เพราะมันอาจจะถูกไฟดูดไฟช็อตได้เนาะวางในที่แห้ง ปลอดภัยนะคะแล้วก็ตรวจสอบการหายใจนะคะด้วยนะคะแล้วก็ถ้าสามารถทำ CPR ได้ก็แนะนำให้ทำ CPR แต่ถ้าเราไม่มีความรู้ความสามารถก็ต้องรอผู้เชี่ยวชาญนะคะ อันนี้เรื่องของการจมน้ำมีอะไรอีกนะคะ หมาแมวกัดนี่ปิดเทอมหน้าร้อนนะคะแล้วก็น่ากลัวเรื่องของพิษสุนัขบ้าใครโดนแล้วบ้าง สวัสดีค่ะ คุณแม่บอกว่าหลานสาวเลือดออกจมูกบ่อยมากเขาเป็นโรคอะไรคะจะทำอย่างไรบ้างช่วยแนะนำหน่อย คุณแม่คุณรินลินนะคะหน้าร้อนเป็นได้ที่เลือดกำเดาจะออกเยอะแต่ว่า พี่ก็อยากให้ไปตรวจก่อนถ้าออกบ่อยๆเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ บางที ถ้าเราหารู้มันถ้าเป็นเลือดกำเดาไหลบ่อยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มันก็ไม่ได้อันตรายแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสาเหตุอื่นมันจะอันตรายพี่ก็เลยอยากจะให้พาไปตรวจก่อนเพื่อความมั่นใจนะคะอากาศร้อนมากอากาศแห้งมากบางทีก็เป็นนะคะสำหรับเลือดกำเดาไหล อย่างหนึ่งเวลาที่หน้าร้อนมากๆเนี้ยแล้วเราเปิดแอร์ให้ลูกอยู่ตลอดเวลาค่ะบางทีเยื่อบุจมูกมันก็จะแห้งเลือดกำเดาไหลภูมิแพ้กำเริบ อะไรอีกถ้าเปิดแอร์นานๆก็ใช่ว่าจะมีข้อดีนะคะ เรื่องของการพาลูกไปแบบสถานที่ที่เปิดแอร์มันก็จะแออัดอย่างเงี้ยค่ะการได้รับเชื้อโรคเชื้อไวรัสเงี้ยก็ตามมาอีกนะอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ คุณแม่บอกแม่สมหญิงบอกว่า ช่วงนี้ heat stroke น่ากลัวมากค่ะต้องพกน้ำเปล่าติดตัวตลอดขนาดนั่งในรถยนต์แอร์ในรถยังสู้แดดไม่ไหว จริงแล้วเมื่อวันก่อนพี่พาน้องจินนาไปเดินห้าง ซึ่งธรรมดาก็กินสุกี้ MK เนี่ยกินเป็นประจำอยู่แล้วเขาก็ไม่เคยมีอาการคอแห้งอะไรเนาะวันก่อนขณะเดินในห้างนะคะคือเหงื่อออกคือเดินเยอะเดินช้อปปิ้งแม่กับพ่อช้อปปิ้งเขาก็เดินตามเดินนะคอแห้งมากเลยแม่คอแห้งมากเลยคือธรรมดาเขาไม่เคยเป็นแบบนี้เนาะคือไม่ได้เดินนานไม่ได้เดินกลางแจ้งด้วยนะ แบบคือเขายังรู้สึกเนาะมันมีความร้อนที่อากาศมันเปลี่ยนแปลง บ้านเราอ่ะมันร้อนมากเลย 2-3 วันเนี่ยค่ะต้องระมัดระวังมากๆนะคะก็เสร็จจบด้วยการซื้อน้ำกินนะคะ อ่ะต่อค่ะในเรื่องของหมากัด ปิดเทอมช่วงฤดูร้อนหมากัดหมาบ้าอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังนะทุกคนหมาแมวนะคะบ้านพี่กัลเจอไปแล้วค่ะแมวข่วนลูกนะคะเพราะว่าเป็นแมวข้างบ้าน ลูกเขาหวังดีนะคะเขาไปดูแมวเพราะว่าเห็นคอไอ้ปลอกคอมันรัดแน่นเขาจะไปช่วยแมวออกค่ะเอ็นดูแมวค่ะแมวหันมาข่วน งานเข้าเลยค่ะไปโรงพยาบาลนะคะฉีดยาฉีดวัคซีนนะคะอ่ะ หมาแมวกัดต้องทำยังไงวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเลยนะทุกคนนะคะ นอกจากเรามาระวังแล้วต้องปฐมพยาบาลนะคะ เรามาระวังก็คือไม่ไปเล่นกับหมาแมวที่ไม่ใช่แมวของเราหมาแมวของเรานะคะแล้วเราบางทีไม่รู้ด้วยเขามันปกติหรือเปล่ามันได้มีเชื้อพิษสุนัขบ้าอะไรหรือเปล่าด้วยนะคะต้องระมัดระวังนะคะ วิธีการปฐมพยาบาลนะล้างแผลค่ะโดยการใช้น้ำไหลแรงเนี่ยล้างแผลอย่างน้อย15นาทีนะคะเปิดให้มันไหลสมมติว่าโดนกัดที่แขนนะก็คือเปิดไหลอย่างนี้เลยนะคะใช้สบู่หรือสบู่ฆ่าเชื้อล้างให้ทั่วแผลคือฟอกสบู่เลยนะคะเพื่อเป็นการล้างเชื้อล้างน้ำร้ายที่ติดนะคะความรุนแรงนะเวลาที่หมาแมวกัดพวกนี้ถ้าเป็นแค่รอยข่วนรอยขีดก็ไม่อันตรายเท่ากับพวกที่มีแผลเปิดนะ แต่คงยังต้องปฐมพยาบาลและไปรับวัคซีนเหมือนกันนะคะอ่ะ ล้างเสร็จแล้วก็ใส่ยาฆ่าเชื้อโพวิดีนก็ได้หรือแอลกอฮอล์ 70% เนี่ยค่ะแล้วไป ต่อด้วยโรงพยาบาลค่ะ เขาก็จะมีวัคซีนบาดทะยักเนาะแล้วก็มีวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าฉีดให้แล้วก็พาลูกไปฉีดตามนัดนะคะ เวลาหมาแมวกัดลูกห้ามใช้ยาสมุนไพรหรือของแปลกๆทาแผลนะคะ อย่ารอให้หมาแมวแสดงอาการก่อนแล้วค่อยพาไปพบหมอ ไม่ทันนะคะเพราะวัคซีนที่เราให้วัคซีนพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันเป็นวัคซีนที่ มันเป็นวัคซีนดังนั้นมันต้องรอให้ร่างกายสร้างภูมิถ้าเรารอให้หมาแมวมีอาการก่อนมันจะไม่ทันวันก่อนมีคุณแม่ ถามมากับพี่กัลทางไลน์ ลูกเพิ่งโดนหมาแมวที่บ้านข่วนไปไม่กี่วันกลับมาโดนซ้ำต้องฉีดวัคซีนใหม่ไหมคือโดนไปแล้วฉีดยาครบแล้วต้องไปฉีดอีกไหม ฉีดค่ะ ทุกครั้งที่โดนคุณต้องไปฉีดนะคะฉีดกระตุ้นนะคะต่อให้เพิ่งจบคอร์สไปไม่เกิน1อาทิตย์หรือ1เดือนต้องไปฉีดซ้ำดังนั้นต้องไปฉีดตลอดนะคะ แต่การฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า เขาไม่ได้แนะนำว่าต้องฉีดล่วงหน้าบางคนบอกว่า หนูเลี้ยงแมวหนูโดนข่วนประจำเลยหนูฉีดป้องกันล่วงหน้าได้ไหมไม่แนะนำนะคะ แล้วก็ต้องใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอย่าลืมนะพาหมาแมวไปฉีดวัคซีนสม่ำเสมอ ทุกปีนะคะแล้วก็ สอนลูกด้วยระวังนะคะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสัตว์นะคะต้องระมัดระวังนะคะ ใครโดนแล้วบ้างนะคะหมาแมวกัดนะคะใครมีคำถามพิมพ์ถามได้เลยนะคะ ต่อเลยนะคะสำหรับเรื่องต่อไปนะคะ อะไรอีกที่เราจะเจอนะคะ ไฟ เรียกอะไรน้ำร้อนลวก น้ำร้อนลวกช่วงปิดเทอมเด็กเล่นความร้อนนะคะไฟโดนไฟโดนเตาแก๊สโดนน้ำร้อนลวกนะคะ อันนี้นะคะก็อาจจะเจอในช่วงปิดเทอมนี้นะคะก็ให้เอาน้ำเย็นนะคะราดบริเวณแผล 10-15 นาทีค่ะ แล้วก็หาแบบ ภาพห้ามใช้ยาสีฟันแล้วนะทุกคนไม่ได้ห้ามใช้ยาสีฟันห้ามใช้ยาสมุนไพรใดๆนะคะล้างเสร็จแล้วใช้น้ำเย็นราดแผลเสร็จแล้วก็ปิดแผลด้วยผ้าสะอาดเอาเลือกเป็นผ้าที่ไม่ติดแผลนะคะ ถ้าเป็นผ้าก๊อซบางทีมันจะติดแผลนะคะมันจะมีผ้าก๊อซที่เป็นผ้าก๊อซที่มันไม่ติดแผลลองไปดูซื้อไว้ที่บ้านนะคะหรือร้านขายยานะคะ ไปโรงพยาบาลนะคะสมมติกรณีที่โดนน้ำร้อนลวกไม่ต้องทายาสีฟันไปนะคะบางคนมือเลอะมากเลยยาสีฟันมาป้ายแผลที่ลูกโดนน้ำร้อนลวกแผลจะติดเชื้อเอานะคะ อันนี้เนาะสำหรับ โรคในช่วงฤดูร้อนที่นำมาฝากนะคะมีโรคอะไรอีกไหมนะ ที่ต้องกังวลในช่วงฤดูร้อนนะคะ พาลูกไปสนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ อันนี้ด้วยนะก็แบบพยายามพกน้ำอะไรไปให้ลูกจิบนะคะ สอบถามว่าน้องอายุ53วันก็คือเกือบๆ2เดือนแล้วเนาะ ควรรับวัคซีนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะมันจะมีบอกในเล่มนี้นะคะ พี่ จะบอกไว้ ว่ามันมีบอกเล่มนี้ค่ะคุณพ่อ2เดือนนะคะเขาจะมีนัดฉีดวัคซีนตึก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  มี ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอนะคะเป็นการหยอดนะคะวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบัดทะยักไอกรนนะคะ ตับอักเสบบีนะคะหรือเรียกว่าฮิปนะคะครั้งที่1แล้วก็โรต้าครั้งที่1คุณพ่อดูในเล่มนี้ได้เลยนะคะมันจะมีด้านหลังมันจะมีบอกนะคะ คือตรงนี้เขาจะมีบอกเลยว่าต้องได้รับวัคซีนอะไรบ้าง อันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่กันดูนิดหนึ่ง ว่ามีคำถามอะไรไหม สงกรานต์เป็นยังไงกันบ้างนะคะไป เล่นน้ำสงกรานต์เป็นไง พี่รู้สึกถึงความสุขถึงแม้ว่าพี่จะไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์เวลาไปถนนเส้นไหนเห็นเล่นน้ำสงกรานต์แล้วรู้สึกแบบเอ้ย รู้สึกมีความสุขไปด้วยนะคะกับประเทศไทยเนาะ แบบว่าดูเป็นเทศกาลแห่งความสุขอย่างแท้จริงนะคะสำหรับพี่คือไปบ้าน บ้านญาติอย่างเงี้ยก็รู้สึกมีความสุขไปเจอญาติ คือไปบ้านสามีแล้วก็บ้านตัวเองแบ่งครึ่งๆอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึก happy นะคะก็รู้สึกถึงความสุขของผู้ใหญ่ที่เราไปหานะคะก็เป็นอะไรที่เป็นเรียกว่าอะไรเทศกาลของครอบครัวเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรารอคำถามก็มีคำถามก็พิมพ์มานะคะ ลูกชาย3 ขวบเข้าเรียนไม่พูดถึงเรื่องที่โรงเรียนเลยควรคุยกับลูกอย่างไรครับครูบอกชอบแกล้งเพื่อน ก็เคยเจอปัญหาเหล่านี้นะที่แบบว่าเด็กบางคนไม่ค่อยชอบ พูดกับคุณพ่อคุณแม่หรือเล่าเรื่องที่โรงเรียนให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟัง นะคะบางคนถ้าถามเนี่ยเขายังบอตอบเด็กบางคนถามแล้วก็ไม่ตอบเลยนะคะ วิธีการจริงๆแล้วเวลาที่เราไม่จำเป็นจะต้องคุยถึงเรื่องที่ไม่แฮปปี้นะในโรงเรียนเราอาจจะเปิดคำถามเป็นคำถามปลายเปิดกว้างๆเล่าให้พ่อฟังซิวันนี้หนูไปโรงเรียนแล้วมีเรื่องประทับใจอะไรบ้างที่โรงเรียน อย่างเงี้ยค่ะเป็นคำถามปลายเปิดแล้วเขาจะเล่าให้เราฟัง อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าคุณพ่ออยากรู้เรื่องที่คุณครูบอกหรือเปล่าว่าลูกชอบแกล้งเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เรายังไม่ไปอย่าเพิ่งไปถามจี้อย่างนั้นเพราะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาผิดในสิ่งที่ทำ ลองให้เขาเล่ากว้างๆไปก่อนนะคะ และถ้ามันไม่ได้ยังไม่ใช่เรื่องร้ายแรงแบบไปทำเด็กคนอื่นจนบาดเจ็บอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปว่าอะไรลองฟังความคิด ลองเปิดให้เขาได้เล่าเป็นประจำก่อนนะคะให้ค่อยๆเล่าเป็นนิสัย บ้านพี่กันชอบให้จะคุยกันเรื่องเวลาที่ลูกไปโรงเรียนเนี่ยพี่จะให้เขาเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะเหมือนเป็น ประจำคือส่วนใหญ่จะเป็นก่อนนอน ก็คือเหมือนว่าเอ๊ะเราก็นอนคุยกันอย่าลืมนะว่าเราเองก็ต้องพร้อมที่จะฟังเขาด้วยนะปิดโทรศัพท์นอนคุยนะคะเขาก็จะเล่าวันนี้นะเกิดเหตุการณ์นี้เกิดเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นนิสัยเลยเขาจะเล่าประจำเลยค่ะแต่ด้วยความที่ลูกพี่เป็นผู้หญิงด้วยหรือเปล่านะพี่ไม่แน่ใจว่าเด็กผู้ชาย เขาเล่าเก่งหรือเปล่านะคะต้องรอคุณแม่ที่มีลูกผู้ชายเรามาแชร์กันนิดนึงว่าเด็กผู้ชายเวลาไปโรงเรียนแล้วเล่าเก่งหรือเปล่านะคะแต่ลูกพี่เป็นเด็กผู้หญิงเขาก็จะชอบเล่าก็จะเปิดโอกาสให้เขาเล่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆแกะไปถึงปัญหาที่เขาแกล้งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาอาจจะมีเหตุผลหรืออะไรที่เราแบบลองฟังดูดีๆก่อนนะคะการที่เขาเล่าแล้วพูดคุยเขาอาจจะสบายใจ ปุ๊บไปโรงเรียนเขาอาจจะแกล้งเพื่อนน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าเพิ่งถามว่าไปโรงเรียนมีปัญหาอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยให้เปิดเป็นประเด็นกว้างๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลองพูดถึงเรื่อง แล้วมีเพื่อนน้องๆเพื่อนเพื่อนน้องเป็นยังไงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคำถามปลายเปิดคำถามปลายเปิดหมายความว่า ให้เขาตอบในสิ่งที่เขาอยากจะพูดคำถามปลายปิดต่างจากคำถามปลายปิดคือ หนูไม่ชอบเพื่อนชื่ออะไร หนูแกล้งเพื่อนใช่ไหม วันนี้ไปโรงเรียนมีความสุขหรือเปล่าก็จะตอบคำว่ามีความสุขกับไม่มีความสุขนึกออกไหมมันจะได้คำถามสั้นๆแต่ถ้าคำถามปลายเปิดมันจะได้คำถามกว้างๆเราก็จะได้ฟังแล้วจับ ประเด็นจับความรู้สึกจับความคิดเราก็จะได้พอทราบเหตุผล ที่เกิดพฤติกรรมนั้นกับลูกเราเช่นจริงๆแล้วลูกชอบแกล้งเพื่อนเพราะว่า เพื่อนไม่ค่อยมาเล่นกับเขาหรือเปล่า เขาก็เลยไปแหย่เพื่อนให้เพื่อน สนใจนะคะ ถ้าเรารู้ปัญหาสิ่งที่เราควรจะแก้เนี่ยคือเด็ก3ขวบอะไปห้ามอะพี่ว่าเขาไม่ฟัง เราอาจจะต้องสอนเขาทำให้เห็นเป็นแบบอย่างในการเข้าหาผู้อื่นหรือการเล่นกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะวันหยุดหรือตอนเย็นน่ะคุณพ่ออาจจะพาน้องไปแบบเพลย์กรุ๊ปไปเล่นที่สนามเด็กเล่น แล้วบอกวิธีการในการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองให้เขาปรับตัวกับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยในสนามเด็กเล่นนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเพื่อให้เขาไปโรงเรียนแล้วเขาจะได้ อยู่ในสังคมได้ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ น้อง9เดือนนะคะ เห็นว่ามีวัคซีนเสริมฉีดรวม20สาย กับแบบ14สายพันธุ์ตัวที่เสริมมาอีก2ตัวนี้จำเป็นไหมครับ ถ้ามีเงินจ่ายแนะนำว่าควรฉีดนะคะสำหรับวัคซีนเสริมค่ะ น้อง9เดือนชอบมีปัญหาถ่ายไม่ออกให้ทานทั้งผลไม้และงดผักขัวแล้วก็ยังถ่ายไม่ออกน้องทานนมแม่ 100% นะคะ ถ่ายไม่ออกต้องดูว่าเขามีปัญหาแบบอึแข็งเป็นลูกกระสุนอะไรเงี้ยอึเหมือนอึกระต่ายไหม ถ้าแบบนี้นะคะหรือว่า ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าท้องผูกแหละนะคะเดี๋ยวนี้ท้องผูกเขาจะไม่ค่อยดูจำนวนวันแล้วค่ะเขาให้ดูลักษณะอุจจาระนะคะแล้วก็อาการถ่ายลำบากถ้าแบบเนี้ยอุจจาระเป็นแข็งเป็นเม็ดกระต่ายแล้วรวมตัวกันเป็นก้อนๆนะคะแล้วก็ มีแผลที่ก้นจากการเบ่งถ่ายหรือว่าถ่ายยากร้องไห้งอแงอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของท้องผูกนะคะทีนี้ หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ท้องผูกคือร่างกายขาดน้ำ นะคะ จิบน้ำให้น้ำให้เพียงพอนะคะกินอาหารนะคะ ให้ทานทั้งผักและผลไม้แล้วนะคะก็ยังถ่ายไม่ออกน้องทานนมแม่ 100% แม่ลองกินอาหารที่ทำให้ตัวเองถ่ายง่ายเช่นน้ำลูกพรุนน้ำ apple cider น้ำผักปั่นสดและให้ลูกกินนมแม่ลูกจะถ่ายง่ายขึ้น และอย่าลืมให้ลูกกินน้ำเพียงพอนะคะ หน้าร้อนนี้นะคะมีตะเข็บงูเข้าบ้านแล้วค่ะน่าจะหาที่เย็น ที่บ้านพี่กันมาหรือยัง <laughs> ไม่มา เมื่อก่อนบ้านพี่งูเข้านะ งูเข้าเพราะว่าอะไรปลูกต้นไม้แล้วมันละหลังคานะละหน้าต่างบ้านไง ไม่รู้แล้วมันก็เข้ามา พี่ปลูกต้นไม้รอบบ้านมาก่อนตอนนี้ตัดเฮี้ยนหมดเลยค่ะ <laughs> กลัวงู ไม่ได้ไม่มีแล้วก็เลยตัดเลยยังไม่มีเข้าค่ะกลัวเหมือนกันค่ะ ตะขาบไม่มีค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องเป็นเรามาระวังดูข่าวเนาะที่ว่าเด็กโดนงูกัด งูพิษ งูอะไรนะพี่กันจำไม่ได้ที่ว่าขาเป็นเขียวๆม่วงๆที่พี่กันแชร์ค่ะอันนั้นอ่ะ โหน่าสงสารน้องมากเลยค่ะเนาะเรามาระวังกันนะคะสำหรับใครที่แบบอยู่บ้านเราแบบใกล้สวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาการสำลักนมหายใจคลืดคลาดแบบไหนที่ต้องส่งโรงพยาบาล ถ้าเขาสำลักนมและยังร้องไห้ได้นะคะ อย่างนี้แสดงว่ามันไม่ได้อุดกั้นทางเดินหายใจนะคะ ให้เราสังเกตอาการนะคะ ภายใน1สัปดาห์ถ้าลูกมีไข้ไอมีเสมหะ มีไข้ตัวร้อนอันนี้อาจจะมีการเรื่องของลงปอด ก็อาจจะมีการติดเชื้อที่ปอดเงี้ยก็ไปหาคุณหมอค่ะ เป็นก้อนเล็กๆ แข็งเหมือนดินน้ำมันใช่เลย อย่างเงี้ยแสดงว่าเกิดปัญหาท้องผูกนะคะ ให้ลองกินโยเกิร์ตหรือยัง ลูก9เดือนกินโยเกิร์ตได้แล้วนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมนะคะ เจอกับพี่กันได้งาน BBB วันที่ 15-18 พฤษภานะ เมืองทองธานีนะคะ ไปช้อปปิ้งสินค้าแม่และเด็กนะคะ หลากหลายแบรนด์มากๆอ่ะ ร้านค้าแน่นมากนะคะ สถาบันการศึกษา สถาบันการเรียนรู้ต่างๆนะคะ แล้วก็ไปเจอกับพี่กันด้วย พี่กันก็จะไปเป็นประจำ ทุกครั้งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบนะคะ ไม่ต้องกังวลรถเข็นที่นั่งห้องให้นมนะคะ ก็ไปเจอกันกับพี่กันได้ เดี๋ยวบอกอีกทีว่าจะไปเจอกับพี่กันที่วันที่ไหน วันที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่างานมันจัด 15-18 นะคะ Impact นะคะ เมืองทองธานี แต่ว่าพี่กันจะไปวันไหนเดี๋ยวพี่กันบอกอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ สวัสดีคนที่เข้ามาทีหลังด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ